จัดก้อยงูคือเก่าล่ะครับ กินยามเลิศแซ่บยามนั้น เขามาเอ็ดส้มแล้วก็เอ็ดเนื้อแดดเดียว คันแท่หน้าสือฮ้องไห้30กีบ สันนอกครับ ก้อยแซ่บๆมื้อนี้ครบเบิดเต็มมื้อนี้30กีบ
เอาแบบ อยู่ร้านเลยครับบ่เฮ็ดโดนเลย โอ้ย ผู้เฮ็ดก็ซิมนำก่อน
พ่อผู้ใหญ่หมู่ห้ามาก้อยสู่กินมนตรีน้อย100 โลครับ
ตับหย่อนครับ
ตับหวาน แซ่บๆน้ำเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมะลิค่ะ ร้านตาน้อยยายปางค่ะ ร้านปู่ลุนย่าตู้ค่ะ สวัสดี FC นะคะลูก <laughs> วันนี้มะลิใส่ชุดสวยจ้า นี่ครับผม คุณยายชวงชะ คุณยายชวงชะ ของูหน่อย ของูหน่อยอ่ะตุ๊กตุ๊กตุ๊กนี่แหละอ๋อเดี๋ยวปิดหัวหลานจังหน่อยก่อนหัวหลานจังหน่อยก่อน <laughs> ลูกสาว มาลีสวัสดีอีกรอบหนึ่งลูก
สวัสดีค่ะ
มาลีคะมาลีคะมาลีคะ
อาสวัสดีค่ะอายิกาโต อุ๊ยอุ๊ยอยากเล่นถุงพลาสติก
มาลีมาลีมาลี สวัสดีก่อนลูกสวัสดีสวัสดีก่อน
บ่สน
มาลี
หาว่าตั้มนะสวัสดี
มาลีขาสวัสดีก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
จำนะ
โอ้
เว้ยตั้มอย่าบังคับหนู
นี่สวัสดีครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ นักศึกษามหาลัยครับผม
ต้องหันหลังนะ
นี่ครับ คล้ายๆกับเสีย
มองหัว
บ่แม่นครับคล้ายๆกับเสียนักศึกษามมสบ่ครับ
รอเด้อ นี่ค่ะ
เสียพละนะครับ
บริษัทลินดามหาเฮงจำกัดจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ
มื้อนี้ทำบทเป็นพ่อลูกอ่อนครับแม่เพิ่นเฮ็ดแต่งานครับผม
แล้ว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 ไปเฮ็ดแนวกินบัดนี้
<laughs> เฮ็ดงานเบิดมื้อเบิดเว็น <laughs> ก่อนสิไปหันมานี่ครับพี่น้อง ฝากไว้ด้วยครับผม ส้มงัวพ่อน้อยซอยเดิมครับผมไม่ใส่ดินประสิวใช้เนื้อสดๆมาทำครับผมนี่ครับ ชุดละ150ชุดละ150บาทครับผม นี่ห่อใหญ่ๆแบบนี้เลยครับบ่ได้ใหญ่ตะตองครับผมนี่ครับ ส้มวัวส้มวัวพ่อน้อยซอยเดิม แล้วก็ นี่ครับ ปลาแห้งแพ็คละ105บาทครับผมอันนี้ก็แซ่บคือกันครับเอาไปทอดกินกับตำบักหุ่งกะคักขนาดครับผม นี่ครับพอดีมื้อนี้เป็นมื้อส่งเป็นมื้อส่งสมงัวครับทีมงานก็เพิ่งเฮ็ดสมงัวแล้วครับผมก็กำลังสิเตรียมตัวส่งให้ลูกค้าครับ โอ้ เห็นจังซี่ก็
<coughs> สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับมื้อนี้พ่อน้อยซอยเดิมกันละ จัดก้อยงูคือเก่าละครับกินยามเลือดเสียบยามนั้น พอดีมื้อนี้ก็ไปเอาเนื้อมาจากเขงสีโนรักฟาร์มครับพี่น้อง เขามาเอ็ดส้มแล้วก็เอ็ดเนื้อแดดเดียวส่งให้พี่น้องที่จับจองไว้ล่ะครับพี่น้อง ก็เลยละก้อยกินเทงสู่พนักงานทีมงานกินครับ
เสือ
เพก็เป็นตองมาเลยได้พี่น้อง คันแท่หน้าซื้อห้องให้30 กีบ ตับหวานครับพี่น้อง นี่โหเสือ มองแซ่บๆเลยล่ะพี่น้อง มื้อนี้วันละก้อยครับพี่น้องก้อยแซ่บๆอุ้ยนี่ของแท้เด้อพี่น้องนี่เนี่ยพกปีครับนี่นะ พกบีครับ
ห้องคือบ่ก้อยซอยผูกบีใส่น้ำหนดครับพ่อครับ
มันละโพดเลย สำหรับเฮากับแม่นทางแม่บ้านเพิ่นเหลานำมีได้กินนำมีได้อันนี้เป็นเนื้อสันเด้อครับพี่น้องนี่ บอกอันไอ้เจ้าของเขียงสีโนรักฟาร์มเพิ่นเอาเนื้อสันเด้อครับรวมกับเสือสนอกับอัน30 กีบคันแน่นคันแท่หน้าตับหวานสนอครับนี่ล่ะเพิ่นจัดมาเฮ้ออย่างงามเลย
อันนี้ตับยอน
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ตับยอนบ่นี่ครับพ่อครับ
แม่นลูกตรงนี้เป็นตับ ต่อตับหย่อนเพิ่นน่ะโอ้เนี่ย พี่น้อง มื้อนี้ละก้อยแซ่บๆถ้ามาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านอันดับแรกเราเทนี่ไปอันเอ็ดซุกซะก่อนเด้อพี่น้องคือเก่าล่ะครับ
ปาดคันแท่หน้าไหมครับ ใหญ่คักขนาดเลย
<laughs> ได้การอูดลูดอยู่ว่ามันคันแทหน้าโคกหน้าดินทรายเอ็ดขันน้อยไม่ได้หน้าโคก คันหน้าท่าหน้าท่ามเฮาซะห้อย เฮากว้างจัก พอไต่หลังได้จักค่าแหนนี่ก็พอแล้วแต่คันหน้าดินทรายหน้าโคกนี่มันโคตรตรง พุ่นละ2 เมตรเห็น แค่ยางอแล้วได้พี่น้องเอ้ย เพ อ่อนเทขมพอดีเสื้อก้อยนี่แหละครับพี่น้องแซ่บๆมัน ไหลแล้วบ่ลูกไหลแล้วเนาะ
ไหลแล้วครับพ่อครับ
ในบ้านบ่
สายด่วนสายตรงมาแล้ว
<laughs> นี่ครับผม ครับ
เอ้ย
ไอ้ม่นครับผม
เป็นไดเป็นได
ผู้ใหญ่บ้านบ้านจอมทองครับผม
เดี๋ยวไปเอาไม้ใส่ก่อนเด้อ
โอ้สวัสดีครับ
ครับ
มา
สวัสดีครับสู่ผู้สู่คนเด้อครับผม
เมื่อนี้ละ
เบอร์ใดเบอร์ใด
เริ่มผู้ใหญ่ม่อนเป็นกุ๊กก้อยมัน
โอ้คือได้ใส่
เดี๋ยว
นี่โอ
ยางไม่ทันได้รุดหมดตัวนี้ เพราะว่าเราปาดลัดมองนี่รถว่าเนาะมันยังอ้อหมดว่ะ นี่ละ ต่ำๆลงจังหน่อยกัน พกบีพี่น้องอันนี้พกบี นี่ตามืดเลยล่ะเฮามื้อนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บีงัว จากเขียงนั่นนี่ไหมครับตำสังเกตว่าบ่ค่อยเป็นแบบตุยๆเหนียวๆคือจั่งแบบว่าที่ตำเคยเบิ่งใน YouTube เนาะเป็นแบบน้ำมันสิเป็นแบบ
บีที่เพิ่นว่าถ้ามันโตเลยที่มันแซ่บที่มันขมพอดีแซ่บนั่นอ้อสีเหลืองๆว่าซั่น
อ๋อ
<coughs> อันนี้ก็ทาง เจ้าของเขียงเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะถ้าออกเหลืองๆสีน่ะแซ่บเด้อพอหน่อยแล้วว่ะ
ปกติมันสิเขียวเขียวเขียวเข้มบ่ครับ
ว่ะ บางโตมันละออกเขียวเข้มสีอิ่มไป
อืม
แต่ว่าคันออกเหลืองๆนี่แซ่บแล้วว่ะกะละแม่นความเพิ่นอยู่เด้
อืม
มองนี่มันละซอยไว้จุนำมองตับต่อบี
<chuckles>
ซอยไว้จุนำครับพี่น้อง
ต้องทาบีจักหน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะ
โอ้ยคักเลยแล้วมันมีท่ากะขมได้ดูคันเครือบริเวณบีนี่
<chuckles>
<laughs> มีต้องห่วง
มีแต่ต่อไปเฮียนเฮา
สิวจังไหนก่อน
ฮ้อน
เนื้อสันครับพี่น้อง สันนอกครับ ก้อยแซ่บๆ
สันในเพิ่นบ่ค่อยให้เรามาเนาะครับหรือ
พ่อมีเอาเองได้ลูกพ่อมีค่อยมักกะดอมักสันนอกหลายกว่า
อ๋อ มันมีความเหลวโพดเนาะครับเนาะ
มันอ่อนโพดสำหรับผู้เฒ่าที่กินยากๆนะเป็นเนื้อที่อ่อน
ครับ
เอาตัวเองไม่เท่าบ่
ละมุน
<chuckles>
เฒ่าเติบแล้วได้ก็ละเฒ่าไปกว่านี้อยู่แต่ว่า
หืม แล้วยังมาเว้าทหารผู้เฒ่าเนี่ยแม่เนาะ
มักมองมันแน่น
โอ
คืออันนี้มั้นพลอยแบบ
พ่อใหญ่อันนี้นะ
แน่นแล้วก็พลอยนะมันเป็นกรอบๆนะเลยเนื้อสันใน เป็นอ่อนนุ่มเกินไป
ผู้เฒ่ามักนั้น
ถ้ามันได้อันสีกระแทกจักหน่อยนะแม่เนาะพี่น้องนะครับ มื้อนี้ละซอยน้อยๆบางๆก้อยแซ่บๆเด้อพี่น้อง
ประมาณมิลหนึ่ง
แต่ว่าว่าละเฮือนพ่อผู้ใหญ่หมู่ห้าเพิ่นก้อยสู่กินมื้อนี้มนตรีน้อย100โลล่ะครับพี่น้องก็ละจำได้อยู่เนาะ พอดีหลานว่างก็เลยเฮามาก้อยโง่สู่กินแหน่ซั่นดอก เพิ่นก็ฟ้าวด่วนเฮามาให้ก็มาฮอดนี่ เดี๋ยวละลุงละซอยเฮ้อเด้อมนเป็นคนก้อยมื้อนี้
ได้ตัวครับ
ลุงละเป็นคนซอยเฮ้อ
โอ้ซีนใหม่ๆเลย
โอ้ยนี่น่ะ
เหนียวนี่ล่ะติดคันติดมีแสดงว่า
ซีนใหม่ๆเตรียมไว้ ตามอ้ายสั่ง
<chuckles>
เนื้อไหม
เจอไปประชุม
คันเนื้อแนวนี้นี่ก้อยแซ่บเถอะได้พี่น้องเอ้ย
ยามเขาถามอยู่บ้านได้ใส่แบบ
เป่งใหญ่โพดเนาะ
เสื้อบริษัทแจกตัว
ซื้อเกี๊ยวขายเกี๊ยวเท่าไหร่ไปกาฬสินธุ์
อันนี้มอง เสือห้องไห้ครับพี่น้องนี่ มากันเด้อเอากระดูกอ่อนออกก่อน มันละย่ำมีได้ได้มองนี่
หม้องนี้เอาไว้ไปเฮ็ดหยังนี่ครับพ่อครับ
อัน มองนี้ก็พอละซอยไว้ให้เพิ่นไปเสือโคเวลาเฮาก้อยแล้วแบ่งไปโคก็เอาไปปรุงลงเสือเดียวอันนี้เสือก้อยมองนี่ โคเพิ่นมักสีมันๆหอมๆจักหน่อยประมาณนี้ นี่มองมันคักเด้อพี่น้อง
โอ้ยดังแขกเลย
อ่ะซอยมองนี้ละก่อน ต้องได้ปิ่นหาเหลี่ยมหาลายได้พี่น้องมันซอยอย่างซอยจบนั่นนะโอ้ยนี่ละมักมองนี่ละคัก เวลายำมันหอม แซ่บพี่น้องเอ้ย
คันแม่นแบบแต่ก่อนนี่ก็จิบกินแล้วครับผมมันๆจั่งซี้ครับบ่ต้องมีแจ่วก็ได้ครับผม
ยามเพิ่นเอ็ดโคคะกินข้าโค้งเพิ่นก็กินมองนี้ละสังเกตเบิ่ง
เอ้ เพิ่นบ่ได้ท่าแจ่วแล้วครับเพิ่นก็ยำเอาแบ่งกัน
เพิ่นละจัดอยู่มองนี้ละก่อนประมาณโลด
คันเจ้าท่าแจ่วเจ้าก็บ่ได้กินแล้วครับซั้นดอก <laughs>
โอ้ยพี่น้องคันหน้ามัน
ตรงนี้ก็คิดว่า ปาดใหญ่ดีครับ
คันแทนานั่นนะนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ยำโอ้พลอยปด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 ดีแท้เด้ สำหรับผู้เหี่ยวดีๆนี่คักขนาดพี่น้องมองนี่ ต้องเอาไปลายนี้เนาะเลยแยก30 กีบพี่น้องนี่นะ ครบเบิดเต็มอันนี้30 กีบคันแท่หน้าตับหวานโอ้มีแต่มอง เด็ดๆทั้งนั้น
อันนี้ตับยอนเด้อครับผม
ตับหวานพี่น้อง
โอ้ทีมงาน
เราก็ต้องสิลวกนำเด้เออขัวนำเนาะ
โคตัวใหญ่ แบ่งโคนำหัวมีดมียาเฮาพี่น้องมันนี่มี
เอาคือบ่
เฮ็ดเนื้อหลายแล้วไม่ได้รับ
อ๋อ
แซ่บๆกับข้าวเที่ยงมาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย ต่อพกบีครับพี่น้อง ตับต่อพกบีเอ้าก้อยเฮาเดี๋ยวนี้ละแซ่บเฮาเดี๋ยวเลย โอ้ผักสุดยอดเอ้าบาด
อ๋อแล้วที่เสียให้เจ้าข่อยบ่จักแต่ว่าขายปีนี้พุทธรูปปีเลยนะ ปิ้งให้น้องคิงอยู่
มีหยังบ่
ใช่เหรอพี่อิน 045 จ่ายครึ่ง
เบอร์มะนาวครับพี่น้องนี่
บอกแล้วเนี่ยพี่อินแล้วเอา เดี๋ยวถามพวกกิน 92พร้อมเด้อ
<laughs>
โอ้ คุยกันเรื่องสิร่ำสิรวยไปหน้า
เออ คันได้ตัวเลือกดีๆก็บอกมาจัดลอตเตอรี่นักๆแต่ว่าลุงเอาแล้วเด้มื้อนี้
เอาหยังล่ะครับ
62 ลอตเตอรี่นะ
โอ้ผมมันเอา06ตัวเก่าผมมักเลขตัวเก่ามักผมซื้อ
บอก มีได้ซื้อมานี่หลายปีแล้วพี่น้อง
ลองเบิ่งตัวครับ
<coughs> ลองเบิ่งหาโศกหมานเนาะ
เทื่อไปเดี๋ยวไปสั่ง
นั้นนกเองมันบินต่ำหน้ารถเก๋งมือไปเอาเนื้อหมู
โอ้
ผัดอันงวดก่อนต่ำวันที่หนึ่งผัด มัน6294แต่94มันออกไปแล้วตัวทางท้าย วันนี้ใส่เลยว่าเอาทางหน้าพอนะ <laughs> นกเองตับคือเก่า <laughs> ไปว่า ก็แล้วได้ลองมึงจักใบนี่แล้วอ่ะ
โอ้มื้อนี้ กินฝีมือไอ้ม่นครับผม
โอ้ มื้อนี้พ่อน้อยเพิ่นให้เป็น กุ๊กครับมื้อนี้ เอาเครื่องปรุงครบแล้วบัด
ไอ้ม่นนี่พ่อน้อยนี่เว้าประจำเลยเด้อครับว่าเป็นผู้เฮ็ดกับข้าวแซ่บครับผม
ว้ายไปค้าขายนั่นเดียวตะเก้า
โอ้ ก็
เพิ่นนี่แล้วเป็นมือนึงเลย
แซ่บเป็นบางอย่างคือกันนั่นล่ะครับ
เฮ็ดกับข้าวสู้ลุงกิน
<laughs>
ที่ใดขึ้นฮอดร้านก็เลยห้องเข้ามา
โอ้ ย ก้อยหม้อใหญ่ๆเลยตัวนี้
สู้กินแซ่บๆ
โอ้มัน2โลพุ่นบ่ลุงน้อยนี่
ฮะมีถึงโลกว่าๆโลนิดๆเลยถึงเพศถึงบีลุงเอาลงหันเบิด
ลงเบิดเลยเนาะ
ครับผม
แม่นเอาเบิดเลย
โอ้ย เพียต้มแล้วครับ พ่อน้อยเพิ่นเตรียมเครื่องให้เรียบร้อย ใส่พระเยซูก่อนอันดับแรกมันสิลืม
<laughs> ว่าดี
ขาดบ่ได้เด้อครับซุมื้อนี้
มาหนึ่งได้หนอ
ไอ้ม่นเอารสจัดๆเอารสแบบสไตล์ของไอ้ม่นเลยเด้อครับผม
โอ้ได้เลยครับ
เอารสแบบไอ้คือไอ้ม่นกินจั่งใดก็เฮ็ดแบบนั้นเลยเลยครับผม
เกลือครับบาด
อืมใส่เกลือตามสไตล์แบบพ่อน้อยซอยเดิมเลยครับผม
ครับ เน้นเน้นเกลือจักหน่อยครับน้ำปลาแค่นิดหน่อยโอ้ข้าวคั่วคั่วเองคือหอมแท้วะ
น้ำปลาครับผม
น้ำปลานิดนึงครับ เพราะเราใส่เกลือไปแล้ว
มีเลือดนำพร้อมไหมครับไอ้ม่นเผื่อไอ้ม่นอยากใส่ครับ
โอ้ เดี๋ยวคนจักหน่อยกันนะครับ เนื้อมันยังสิบ่ดำ
อ๋อ
คันเราใส่เลือดเร็วมันสิดำ
อ๋อ มีเทคนิคครับ โอ้หอม
หอมแซ่บๆสมุน
หอม
เอาแบบ อยู่ร้านนะครับบ่เฮ็ดโดนเนี่ย ก้อยซี้นเฮ็ดโดนเพราะว่าเฮ็ดคือจั่งคนเฮ็ดบ่แซ่บ
อ๋อ
บลึกบึบบับแล้วโลดบน
บ่ลึกบึบบับคนคนคน
แม่นแม่นอีหลีครับปั๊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 บ
เบิ่งอยู่ร้านโลดครับ
มันคือมืออาชีพ
มันเติมเลือดครับบัด เลือดสดๆ เพิ่มสีสัน
เอาหมดเลยได้อมั้ง
น่ารับประทาน
งูตัวนี้คือแซ่บเลย
ตาเบิดครับเลือด ผักหอม ลงไปเลยครับ
อื
ผักสะระแหน่ต้นหอม
ม
หอมบัวใบบักนาว
ครับ
รวบรวมไว้เสร็จเรียบร้อย
ถ้าซิมรอบเดียวเลยตัวนี้ครับ
รอบเดียวเลยครับ
อืม โอ้ย
มาลุงหน่อยมาชิมบาด
เป็นไงเราบอกมัน จะแซ่บเลย
จึ๊บ น่าสิละลายแล้วเครื่องปรุงเอาครับบัด
มาซิมกันเด้อบัดนี้พี่น้อง อ่ะพี่น้องมาแซ่บๆเดียวเด้อ FC ทุกคนทุกท่าน
ผู้เฮ็ดจะซิมนำก่อน
ลุงว่าพอดีแล้วเด้อ แซ่บขนาด
เผ็ดก็กำลังดีพอดีครับ
แซ่บพี่น้องเลยมาเด้อมาแซ่บๆเดียวได้การเลยมั้ง
การอยู่ครับมันได้บีแท้ครับ993บ่อัน
เด้อพี่น้องบาดนี้ นี่ตักเสือจานแล้วได้บาดนี้แซ่บๆมันเดียวได้พี่น้องเลยก้อยซอยมันโอ้ย
ฝีมือพ่อผู้ใหญ่ครับผม ไอ้มนผู้ใหญ่บ้านบ้านจอมทอง โอ้ย
ได้พี่น้องสดจานโจโก้
มาเด้อครับมาเด้อครับ
จานนี้มาเลย ครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมาแซ่บๆน้ำเดียวเด้อนี่ครับโอ้ยมื้อนี้ พ่อผู้ใหญ่หมู่ห้ามาก้อยสู่กินมนตีน้อย100 โลครับ
ตูเอาตูดมาหันเด้อแกง
ตับยอนครับ
ตับหวาน แซ่บๆน้ำเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
แซ่บไปดีป่ะ สุดยอดเลยพี่น้องมาเด้อครับ โอ้
แพ็คของแพ็คของ
ตับหวานดีตัวนี้ หวานจ่อยๆพี่น้องเอ้ย
เอามามน
แม่บ้านเพิ่นไปใส่ละพี่
ลูกโดด
มาที่เขาไหนมน
ดอกมะลินไหมพี่น้อง
อื้อคือเงียบแท้บัด
แนวนี้เลยสุดยอดมาแล้วครับ
โอ้นี่มาคันแท่หน้านี่แล้วนี่ โอ้นี่เสือตัวนี้
แซ่บไปดีบ่หมด
เสือมองบบักเผาตัวนี้ครับแข็ง
มาอ้นเข้ามา เอาสัมพันธ์ดิ
ๆโอ้มันได้บีแท้เหรอผมแซ่บครับ
ในการมันบ่ ทำไม่ได้อันนั้นเป็นเบรกนึงเนาะ
น้ำลำขมอำลำ
ไปขานลุงเอาลองแซ่บ
โอ้ตอนนี้ก็เป็นตาแซ่บนะครับ
มันมีเสือกับหมองมันติดเสือด้วยครับ
นี่
คันแท้หน้า
ลูกโดดจักหน่วยหนึงครับบ่หลายดอก นั่น แซ่บคือเก่า
แบบคือเก่าวะ
แซ่บคือเก่าครับมามามา
โอ้จัด
ลูกโดดบ่
อันนี้เป็น
กันนะลูกโดด
ไอโอนครับผม
น้องใส่ของมนตรีน้อย100 โล
มันเด้อครับพี่น้องซิมเท่ากัน
ผมดีป่ะครับ
แซ่บบ่ร้าน
เบาเลย ยำเสือกึดกึดกึดในการ
ได้กันเนาะ
แซ่บแซ่บครับพี่น้อง
คนเก็บตุ้ย
เดี๋ยวว่าลูกโดดนะลุงหน่อยก็บอกภาษาออกสากลนะ
ว่าจะเดินกันมา
เบบี้สกอตจัม
เบบี้สกอตจัม
อ๋ออันนี้พี่นั่งครับ
ตำนี่ก็ได้
แปลว่า
เอาตูดไปสองคน
เบบี้กับเด็กน้อยนะครับ
อยู่เพื่อกองไป
กันนะ จัดเบบี้
เบบี้จำวันนี้เดี๋ยวน้ำมะลิก็มาเก็บงาน กินมกหนูแล้วมั้ง
หมูใส่อีก
เดี๋ยวน้ำมะลิกันนะ
เนี่ยเป็นแต่เสียบแล้ว
เนี่ยผักเราเลย
มีกับใส่พี่น้อง
มกหนูคนในบ้านมีบ้านเนาะ
คนอยู่เลย
ฟังกินดิ
มาเด้อ FC ทุกคน
ไปสำเร็จมาเด้อ
เพิ่นบ่ได้มาเห็นงานเนาะมื้อนี้
จักคนไปที่เริ่มมันมีท่านเห็นคน
เราห่อข้าวต้มมั้ง
เออเพิ่นสิลงวัดมื้ออื่นเด้
เราเตรียมตัวลงตี 3เนาะ
บ่ลงเสืออยู่บ่ลง
บ่
ลงแล้วเขาก็ได้
ตักสุกมาหาแม่บ้านนั่นน่ะ
มือสำเร็จนี่เอาเขาใกล้บ่ได้เลย เอาละ สุกๆนี่เอาไปไกลแล้ว
เอาสมา
อาสาสมัครฟักเนื้อ
เข้าหลายอยู่ว่ะ100 กว่าสอบ
รู้จัก
มองเสือห้องให้มันหอมดีเนาะ เวลาหอมยำ
ได้ยุติกัน
แม่นผล
โอ้เบบี้สกอตจำก็เผ็ดครับ
สุดใดเป็นเด็กมากเจ้าเลย
ใส่ดิ
ไม่ได้ลางาน
ตัวเองเห็นว่ามันโดกก็ได้เก็บบ่
มา
ลางานแบบ
ตุ้ย
ที่หาหมู
เป็นหยังเขาว่าไป
ลา
ด่าง
อย่าว่าลาเลยได้นี่
ลาพักผ่อน
เหมือนลาโลดด้วยนี่
ไป
ลาไปตีมือแล้ว
คือว่ามากันคือว่ามาฝากสิ
เราจะมารับจ็อบมา
เรียบร้อยป่ะครับสมแพ็คเรียบร้อยป่ะ
แล้วหรอ
จะมารับจ็อบแบบวันอาทิตย์
เพราะว่าต้องเร่งนำไปเสนี
เฮ็ดอยู่ไสโบน
มันมีเวลาจำกัด
เฮ็ดอยู่ไสเฮ็ดปุ๊บต้องส่งปั๊บเลย
แมน
พอดีไปหอดลูกค้าพอดีเสียบๆเลย
แมน เสร็จแล้วก็ไปส่งเลย
มาท่านได้ส่งอยู่ท่านแหละ
ตอนเที่ยงมื้ออื่นหรือว่าตอนแรกมื้ออื่นเป็นพอดีแซ่บ
แผนกแพ็คกันดิมันก็จะสองกล่อง
5 กล่อง6 กล่องแล้ว โอ้เห็นว่ามันสบายมือ มันงานตัวก็เก็บแกะสติ๊กเกอร์
เนี่ยมองหลอกสติ๊กเกอร์
แล้วก็ใส่เห็นผม
มัน บังกบเลยนะ ดึงลงดึงลง
ลืมบอก
หมวกลงหน่อยอยู่ไหม
เมื่อนี้มันได้อันนั้น
ปักนะ
ผู้สาวสั่งเสื้อบริษัทมาเฮ้อใหม่ก็เลยพาเดียว เสื้อร่องเบิ่งกัน
ได้ดีป่ะเถอะ
ได้การอยู่ ใครก็ไม่ได้แน่นุ่งอยู่
เดี๋ยวมันนุ่งเสีย
ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ เมื่อนี้ก็ก้อยโง่คือเก่าครับแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
เด้อแซ่บๆนั่นเดียวครับ
ขอบคุณครับ มาบอกคุย
แซ่บยามนั้น
เดี๋ยวแบบคุยเอ้ย